สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ วันนี้กินข้าวเหมือนเดิมจ้ะ กินข้าวเหมือนเดิม วันนี้ กินนี่เด้อ ไข่เจียว ข้าวไรเบอรี่ กินกับตำแตง แนวมัก เอ้ย น้ำลายไหล กินยามใดกะแซ่บคือเก่าจ้ะ อืม อืม แซ่บ กินง่ายๆจ้ะ บ่ยุ่งยาก อืม กินกับตำแตงข้อยสิบ่ค่อยมักกินผักเด้อ เพราะว่าแตงมันก็เป็นผักอยู่แล้วแหม ขออนุญาตเสียงในฟิล์มด้วยจ้ะ แซ่บหลาย อืม แซ่บแซ่บ ส้มตำ ตำแตง ข้อยของมัก กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินได้บ่เบื่อ เพื่อนๆได้หยังกินกัน มาเด้อมากินนำข่อย กินไปเว้าไปเนาะ อืม ข่อยก็สิมีกินแต่แนวแบบนี้ล่ะ ตำแตง ตำส้ม ตำซั่ว มาบ้านข่อยก็ ก็สิพากินแต่แนวแบบนี้เด้อจ้ะ แนวมันมักเนาะ อันคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตไปกินต่อกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย